วิธีการ match blazer ใส่ไปทำงานให้ลุคดูแพงค่ะ เป็นการ match ที่มีความทันสมัยขึ้นทำให้ลุคดูเก๋ดูแพงดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือนะคะ ดู professional นะ ความยาวของกระโปรงเนี่ยแอนก็แนะนำว่าให้ เหนือตะตุ่มนิดนึงก็อยู่ประมาณเป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอนก็มีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่มาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนำให้กด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ากด subscribe เนี่ยเวลาที่แอนมีคลิปใหม่ๆเนาะมันก็จะแจ้งเตือนนะคะ ได้นำเทคนิคดีๆ ที่แอนมาแนะนำในศาสตร์ด้านการแต่งตัวเนี่ยเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองในทุกๆวันเนาะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นคนวัยทำงานนะคะ หรือว่าคุณพี่นะคะ ก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้หมดเลยค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำวิธีการแมท blazer ใส่ไปทำงานให้ลุคดูแพงค่ะ จริงๆแล้วนะคะ blazer นะคะที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ย item นี้นะคะบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใส่กับอะไรก็ได้เนาะเวลาเราใส่ item นี้นะคะ blazer เนี่ยแหละใส่คลุมกับอะไรหรือลุคไหนก็ตามนะคะ มันจะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูดีเลยเนาะเป็น item ที่ไว้สำหรับลำลองเนาะหรือว่ากึ่งกึ่งทางการนะคะ ซึ่งถ้าเป็น formal จริงๆเลยเนี่ยเราก็ต้องใส่สูทใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยากจะ relax relax หน่อยนะคะ เป็นลำลองสบายๆนะคะ ก็ต้องเลือกเป็น blazer แบบนี้ แต่จริงๆแล้วนะคะคำว่าดูแพงเนี่ยมันก็จำกัดได้แตกต่างกันเนาะ คำว่าดูแพงของแอนนะคะ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยเลือกเสื้อผ้านะคะ แต่งให้ถูกสีนะคะที่เหมาะกับเรา match ให้ถูกต้องให้มันดูแล้วมันไปด้วยการ balance นะคะ แล้วก็ แบบที่ 3 ก็คือการเลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะแล้วก็เข้ากับบุคลิก หรือว่า body type ของเรา อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งเป็นสไตล์แบบไหนก็ตามจะเรียบๆหรือไม่เรียบก็ทำให้ลุคดูแพงได้นะคะ ถ้าคุณ แต่งแบบที่แอนบอกเนาะเลือกแบบให้มันเหมาะกับ body type สีที่ใช่นะคะ แล้วก็ match ให้มันดูถูกทางที่ไม่ได้ดูแบบสเปะสปะมั่วๆงงๆเนาะก็ลองดูคลิปหลายๆคลิปที่แอนแนะนำนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์แน่นอนแอนรับประกันนะคะ วันนี้แอนแบ่งด้วยกันเป็น 4 หัวข้อนะคะ ถ้าใครที่ match ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ เวลาใส่ไปทำงานเนาะก็มาแชร์กันได้นะคะ ข้อที่1นะคะก็คือการเลือก blazer เนี่ย match กับเสื้อด้านในที่มีปกค่ะ เลือกเสื้อที่มีปกนั่นเองนะคะ จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตก็ได้เสื้อโปโลก็ได้นะคะ เสื้อเชิ้ตที่เป็นลักษณะเป็นผ้ายีนแบบนี้ก็ได้ที่มันมีปกนะคะ เสื้อแบบไหนที่มีปกเนี่ยดูดีหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือนะคะ ดู professional นะคะ และที่สำคัญเนี่ยดูแพงแน่นอน เพราะว่า เราจะใส่ไปทำงานใช่ไหมคะ ก็ต้องใส่ให้มันดูแบบน่าเชื่อถือนิดนึงนะคะ ก็แบบที่ 1 ก็คือการ match blazer กับเสื้อที่มีปกนั่นเองก็จะทำให้ลุคเนี่ยดูแพงแน่นอนตาม reference ที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือการเล่นเป็น layer ค่ะ แบบนี้เลยค่ะที่แอนแต่งมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือเสื้อด้านในนะคะ เป็นเสื้อกล้าม เสื้อยืดด้านในนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นชั้นกลางเนาะเป็น layer นะคะ แล้วก็ใส่เป็น blazer ทับนะคะ เป็นการ match ที่มีความทันสมัยขึ้นทำให้ลุคดูเก๋ดูแพงดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ก็ลองไป match เป็น layer แบบนี้แอนว่ามันเท่ดีแล้วก็เก๋ดีจริงๆนะคะ ก็ลองไป match แบบนี้ดูนะ มันก็จะทำให้ลุคของทุกคนนะคะ ดูดีแล้วก็ดูแพงแน่นอนค่ะ ข้อที่ 3 คือการเลือกใส่กับกางเกงขายาว แต่แอนจะแนะนำเป็น 3 ทรงนะคะ ด้วยกันก็คือกางเกงทรงกระบอกตรงนะคะ 2 ก็คือกระบอกใหญ่เนาะก็คือกว้างๆหน่อยนะคะ แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือเป็น boot cut ก็คือเหมือนคล้ายๆขาม้า เป็นขาม้าเล็กๆนะคะ เพราะว่า 3 ทรงนี้นะคะ เป็นทรงที่เหมาะกับทุก body type เลยนะคะ ก็ลองไปหยิบจับเนาะแต่ว่าแนะนำให้เป็นขายาวเนาะเพราะว่าเราเน้นในหัวข้อคลิปนะคะ ก็คือเน้นในเรื่องของการใส่ไปทำงานใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจะใส่เป็นผ้ายีนก็ได้หรือเป็นพวกผ้าทั่วไปผ้าวูผ้าอะไรใส่ได้หมดเลย แต่ขอให้เป็นทรง 3 ทรงนี้นะคะ รับรองเลยว่าดูแพงแน่นอน เพราะว่าเทรนด์ในปีก่อนเลย 2023 ถึงปีเนี้ย ยังนิยมใส่เป็นกางเกงขากระบอกกันอยู่นะคะ เป็นสไตล์เรียบๆนะคะ ก็คือพวก Quiet Luxury นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการ match blazer กับ กระโปรงยาวนั่นเองค่ะ จะเป็นเดรสยาวก็ได้ หรือว่ากระโปรงยาวก็ได้นะคะ ที่สามารถใส่ไปทำงานได้เนาะ ความยาวของกระโปรงเนี่ยแอนก็แนะนำว่าให้ เหนือตะตุ่มนิดนึงก็อยู่ประมาณเป็นประมาณ midi นะคะ หรือว่าลงมาเป็น maxi หรืออะไรก็ได้ตามที่ทุกคนมีแล้วก็สะดวกที่จะใส่ แล้วก็ match กับ blazer นะคะ รับรองเลยว่าลุคเนี่ยจะต้องดูแพงแน่ๆนะคะ และนี่นะคะก็เป็น 4 หัวข้อนะคะสำหรับการ match blazer ใส่ไปทำงานให้ดูแพงนั่นเองนะคะ ถ้าใคร match แบบนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือใครมีไอเดียก็สามารถที่จะแชร์และแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คลิปเริ่มมีคนดูเยอะแล้วนะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ เชื่อใจแอนเนาะที่ออกมาแนะนำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยแอนเรียนจบด้านแฟชั่นดีไซน์นะคะ แล้วก็จบด้าน fashion styling นะคะ แล้วไหนนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ แอนก็จะมาอัปเดตศาสตร์ด้านการแต่งตัวและ trick ดีๆ แบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ